วันนี้เราจะไปกินมาม่า มาม่าบ้านแก้มบุ๋มกันนะคะ
เผ็ดเกาหลี เผ็ดเกาหลีเหมือน
ตอนนี้เราอยู่บ้านแก้มบุ๋มนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเรา
เผ็ดเกาหลีนะครับไปมามาเล่นสงกรานต์เอาแบบนี้นะคะสองห่อ
เอาไหนดี เอาสองห่อเลยเหรอ
ก็กินกินคนละห่อไง
ไม่กินห่อเดียวกันเลย
โอเคหรือว่าต้มสองห่อเลยดีต้มรวมกันเลยโอเค
ก็ได้ก็ได้
มาค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะ
เปิดไฟ
เอาอันนี้ออกก่อน ก่อนแล้วก็มาหาหม้อนะคะนี่หม้อนี้
ล้างยัง ล้างแล้วครับผม
เปิดไฟเปิดไฟ ไฟโอ้
อุ้ยเราไม่ต้องเปิดแล้ว
มาค่ะเดี๋ยวเราเรามา
เอาน้ำก่อนไหม เอาน้ำจากตู้เย็นก็ได้ไหม
เอาน้ำจากอันนี้ก็ได้ แต่เราจะเอาจากอันนี้นะคะ
โอ้ อยากได้น้ำหมูบัดอะ เอาสักนิดหนึ่งพอก็ได้เนาะ อย่าผีบอก เอาเลยเอาเลยเอาเลยพอ
แล้วก็เราก็ใส่ผงแกะก่อนนะคะ
เราเราต้องเปิดแก๊สก่อนค่ะ โอ้ ทำไมอ่ะ
เอาแบบนี้
อืม เออ แล้วเรารอให้น้ำเดือดก่อนเราค่อยต้ม
ใส่มาม่าลงไปเลยก็ได้เลย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันอืด
แกะไว้ก่อน
แกะไว้ก่อนใช่
ที่แกะแกะ
มันขยับค่ะ
มันเป็นวงกลมด้วยนะคะทุกคน
จริงเหรอ เฮ้ยมันเป็นวงกลมจริงๆด้วยทุกคน
นี่แกะไม่ออกแล้วเรามาตัด
กันไกล กันไกลอะไรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราไปตัดกัน นี่ดูสิ มันเป็นมาม่าแห้งนะคะถ้ากินแบบต้มเนี่ยคือแบบมันจะไม่อร่อยอีก มันจะไม่เผ็ด
ถ้ากินแบบว่าแบบมีน้ำนะคะมันก็จะไม่เผ็ด
ใช่อันนี้เขาเรียกอะไร
เกลือค่ะ
ฝาล่า
เกลือค่ะเพราะว่าใส่เกลือ เราเอาน้ำ
บูด
เราใส่น้ำอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมาม่าจะไม่จมไป
เรือ เออ
มันจะไม่จม
พอพอ เดี๋ยวเรารอนะคะ
เราเอาอันนี้มาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาเรียกเอาเรา
อุ้ย อะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะ
พูดได้พูดใต้ได้นะคะ โอเคเสียงมันไป
อย่าพึ่ง
ให้น้ำพุ่งก่อนพุ่ง
ยังไม่เดือดที
ไปเข้าน้ำไปนะคะ
รอมันพุ่ง
เดี๋ยวเราไปเข้าน้ำมันก่อน
สิมาสิมาบุย เดี๋ยวเรารอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแป๊บนึง นี่ทุกคนแก้มบุ๋มไปขี้มาเสร็จแล้ว
วิใส่มาม่าลงไป
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วรอก่อนรอก่อนค่ะอย่าใจร้อนค่ะ
ได้แล้ว รอ
<laughs> ขอเหม็นปากกันนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มาม่าต้มแล้วนะคะ
ต้มไปเลย
ตอนนี้มาม่าต้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา นี่คือผงมัน มาม่าเผ็ด
ยังไม่ยังไม่นั่นนะคะเดี๋ยวเราก็จะแบบกินไม่ได้อ่ะ ไม่เหมือนมาม่าธรรมดา เพราะว่ามันก็จะสุกแล้วอ่อนๆยังไม่เละโอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนมาม่าเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จเลยนะคะ
คนดูเครื่องปรุงของเราจะ
เดี๋ยวนี่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงแบบนี้นะคะสองห่อเลยเพราะว่าเราต้มสองห่อนะคะทุกคน มาใส่อันนี้ก่อน อ่า อุ้ยแดงอยู่นะคะทุกคนดูนะ มันเหมือนแบบว่าชีสชีสอะแต่ว่ามันไม่ใช่ชีสมันเป็น
โอ้ my gosh
ของที่เผ็ดที่สุดอะ โอ้โหขนาดนี้ก็ยังเต็มนะคะ
ปลาลัน
ฟ้าลั่นนิดนึงนะคะทุกคน
ตุ้ม แล้วก็ใส่เป็นซอส
น้ำมันมันเป็นน้ำมันนะคะ
ข้อที่ ข้อที่ข้อที่
แล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็จะใส่นั้นนะคะเป็นน้ำมันนะคะทุกคนไม่เคยเห็น
ตอน นี่ นี่ใส่
ทำอะไร ทำมาม่าไปเกาหลี
กินแล้ว
ไม่กิน ได้ดีตาย กินนะคะกิน เอา
เป็นสิ่งกับแกมบุ้มไง
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคย
อุ๊
ก็เราเคยเห็นไหม
แม่ซื้อ วัน
มาเดี๋ยวเรามาคนกันก่อน
Oh my god Dad
ยิงเพชรเข้าไป
คนให้ยิ่งเผ็ด
โอ้ my god ไม่เป็นไรเนาะ คนคนคน
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันก่อนนะคะ
นี่เช็ดตรงนี้เลยนะ
โอ้ย
ขอช้อน
ชิมก่อนนะคะ
ขอช้อนแป๊บนึงนะคะ
อืม แต่ตอนที่ยังไม่ใส่ผงอ่ะมันคนเดียว
ก็คิดว่าลูกจะนิ่ง
ไม่เผ็ดนะคะ แต่พอใส่ผงเนี่ยเนี่ย
แต่ฝนตกจะไปได้เดียว ว่าในโต๊ะเสีย
รอฉันรอเดี๋ยวพาไปกินลงได้ดี
กินหน้าบ้านนู้นก็ได้
เดี๋ยวเราจะเราจะกินกินให้เสร็จเลยเดี๋ยวพวกเราจะไม่ถ่ายตอนกินนะ
เพื่อเดี๋ยวเสียมารยาทนะ เพราะว่าตอนเรากินนะคะเราจะไม่มีมารยาทเลย
เพราะว่าเรา
ใช่อยู่แบบนี้ตลอดเลยค่ะทุกคนแล้วก็เลยไม่ถ่ายนะคะทุกคนไม่ถ่ายนะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บคนให้ดีก่อนแล้วก็
นุ่มไงว่าไงไง
เอา เอาให้เขาดูโอ้โห
ล่ะ
โคตรแดงอ่ะทุกคนโอเคมา ดูดูดู
นี่ เติมไฟโอ้โห
นี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
่